สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดวงของคุณเนาะครึ่งปีแรกปี 65 นะคะ มกราถึงมิถุนายนนี้ดวงของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ขอพลังงานของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนค่ะ มาดูซิว่าปี 65 ครึ่งปีแรกนี้ดวงคุณจะเป็นยังไง คุณจะเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะคะใบแรก 10 ไม้เท้านะคะ 10 คทา 6 เหรียญ10 ถ้วย โห ทำอะไรแบบเต็มที่จริงๆนะ 10 ไม้เท้า แล้วก็ 10 ถ้วย อัศวินไม้เท้า 3 เหรียญ อัศวินถ้วย คิงไม้เท้า เดท 9 ไม้เท้า 8 เหรียญ ถือว่าจบสวย จบได้ด้วยดีจริงๆ ตัวคุณเองอ่ะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีภาระนะ มีภาระที่คุณรับผิดชอบมากๆนะคะ หรือว่าตัวคุณเองมีอะไรที่ คุณต้องแบกต้องรับ หรือว่าการงานมันขยับขยายใหญ่โตขึ้นก็ได้นะ เช่นถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจคุณจะเติบโตมากขึ้น คุณจะก้าวหน้ามากขึ้น แต่คุณก็มีสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบมากขึ้นด้วย มีภาระมากขึ้นที่ทำให้คุณต้องแบกงานหนัก หรือคุณเป็นคนที่ช่วงที่ลุยงานมากนะคะ แล้วก็ทำงานหนักมากๆ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวเลยด้วยก็ได้นะคะ แต่โชคดีที่ตัวคุณเองเป็นครอบครัวเข้าใจนะคะ ชีวิตครอบครัวคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขและสมบูรณ์นะคะ ตัวคุณเองเหมือนคุณเป็นคนเก่งมากๆนะคะ คุณบริหารทั้งงานและครอบครัวไปได้พร้อมๆกัน หรือตัวคุณเองอาจจะทำงานที่ทำร่วมกับครอบครัวก็ได้นะคะ มันถึงได้บริบูรณ์แล้วก็สมบูรณ์แม้ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องครอบครัวก็ตาม มันจะประสบความสำเร็จไปในพร้อมๆกันเลยเนาะ พร้อมๆกันเลยเนาะในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ มีแต่ไพ่เหรียญขึ้นมาเนาะ มี3เหรียญ 6เหรียญ แล้วก็8เหรียญขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นช่วงมือขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน การเงินไหลมาเทมา หรือว่าตัวคุณเองหันมาโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินก็ได้ ตัวคุณเองเป็นคนใจดีนะคะ ชอบบริจาค ชอบช่วยเหลือ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองก็ อาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็ได้ด้วยนะคะไม่คุณช่วยเหลือเขาเขาก็ช่วยเหลือคุณเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มีคนมามอบรัก เนาะแบบนี้เป็นต้น นะคะถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวการงานประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ในเรื่องของการวิ่งเต้นการเดินทางบ่อยนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่อนข้างที่จะรวดเร็วการขับรถก็ขับรถเร็วเหมือนกันระวังในเรื่องของการชนท้ายนะ ระวังในเรื่องของท้ายรถมีปัญหาหรือว่ามีเกณฑ์การชนท้ายแบบนี้ได้ด้วย นะคะการขับรถเร็วก็ต้องระวังด้วย นะ ตัวคุณเองค่อนข้างเหงานะแล้วก็รู้สึกว่ามีความโดดเดี่ยวสำหรับบางคนบางท่านเพิ่งจบกับอะไรมา เพิ่งจบกับบางสิ่งบางอย่างมาอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้บางคนเพิ่งลาออกจากงานนะเพิ่งออกจากตำแหน่งหน้าที่การงานสละออกมาทำให้รู้สึกว่าโดดเดี่ยวบางคนโดนบูลลี่นะคะโดนทิ้งเหมือนแบบมีความรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาหรือว่า มีความรู้สึกว่าฉันต้องอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้หรือว่าบางคนตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วขังตัวเองอยู่คนเดียวแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ คุณโฟกัสแต่ในเรื่องของการหาเงิน ในเรื่องของการหาเงินเรื่องการทำเงินแล้วก็เรื่องครอบครัว นะคะดวงของคุณอาจจะไม่ได้เด่นมากในเรื่องของความรักนะชาวราศีเมถุนจะไปเด่นมากๆในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานที่มันกำลังเติบโตมีการวิ่งเต้นมีการติดต่อธุรกิจกำลังเจริญก้าวหน้ามีการขยับขยายแบบนี้เป็นต้นแต่อีกในหนึ่งนะคะการงานก็ มีเกณฑ์ที่ประสบปัญหาเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะคะมีอุปสรรคมีปัญหามีความเครียดเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะในเรื่องของการงานคุณอาจจะโดนบูลลี่ในที่ทำงานก็ได้นะคะหรือว่างานบางงานเนี่ยมันเหมือนคุณต้องทำคนเดียวนะคะ มันมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่งงานที่คุณได้รับเนี่ยมันสร้างความเครียดให้กับคุณแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ เมื่อกี้แม่หมอพูดว่าอะไรมันไม่เด่นในเรื่องของความรักใช่ไหม ความรักเนี่ยถามว่าไม่เด่นเลยมันก็ไม่เชิงนะคะมี10ถ้วยขึ้นมานะมีเกณฑ์ได้พบรัก มีเกณฑ์มีคนมามอบรักให้สามารถมาสร้างฝันสร้างครอบครัวกับคุณได้ด้วยเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเลยมัน ก็มีเหมือนกันนะคะมี10ถ้วยขึ้นมาเพราะฉะนั้นคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เหนือกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน ใหญ่โตกว่าคุณแบบนี้ก็ได้ด้วยเป็นคนที่หาเงินเก่งแบบนี้ นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนแบบนี้ถ้ามองในเรื่องของความรักนะชาวราศีเมถุน นะคะ เป็นความรักที่ค่อนข้างบริบูรณ์ทีเดียวที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เพียงแต่ตัวคุณ นะคะเปิดใจนิดนึงบางคนไม่เปิดใจบางคนมีกำแพงขึ้นมากั้นนะคะกำลังมองกำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ๊ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันจริงหรือฝันนะคะมันเป็นจริงหรือมันเป็นแค่ความฝันบาง คนได้แค่ยืนคิดยืนมองดูอยู่แต่ไม่กล้าตัดสินใจยังไม่เปิดใจยังไม่กล้าเปิดประตูออกมา เปิดใจอะรับความจริงอะไรแบบเนี้ย นะคะมันเหมือนคุณเจ็บมามากคุณอาจจะเพิ่งจบกับใครมาก็ได้ด้วยนะคะมันเลยทำให้คุณยังรู้สึกกล้าๆกลัวๆแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันถ้าคุณจะเปิดใจมีคนใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์การให้โอกาสกันหรือว่าการช่วยเหลือกันดีการ support กันดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินหรืออะไรก็ตามมีเกณฑ์การ support กันนะคะถือบางคู่ถือว่า ความรักของคุณมีความเข้าใจนะแม่หมอมองว่าก็มีเกณฑ์ในเรื่องของมีความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะบางคนทำงานด้วยกันนะบางคนทำงานด้วยกันเปิดบริษัทด้วยกันทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบนี้มันเลยกลายเป็น10ไม้เท้าแล้วก็10ถ้วยมันค่อนข้างที่จะบริบูรณ์ โตไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นทั้งการงานการเงินการงานแล้วก็ความรักแบบนี้เป็นต้นนะคะการเงินก็ถือว่าไปได้ฟูทีเดียวนะคะชาวราศีเมถุนเนาะตอนนี้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรมันมักเป็นเงินเป็นทองนะการมีการเจรจาการติดต่อในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานนะคะ มีการเจรจาการติดต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันจะประสบความสำเร็จทุกอย่างมันเป็นไปด้วยค่อนข้างดีมากๆนะชาวราศีเมถุนนะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรสุขภาพ ระวังในเรื่องของความเครียดนะคะ ระวังในเรื่องของความเครียดแค่นั้นแหละแล้วก็เรื่องของการปวดหลัง แล้วก็ศีรษะนะระวังไปกระแทกไปชนกับอะไรนะคะศีรษะพวกนี้เวลาเดินอะไรก็ดูหน่อยเนาะระวังไปชนคานหรือไปชนอะไรศีรษะแตกแบบเนี้ย นะมันมีเกณฑ์เกี่ยวกับในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ หรือว่าจะแค่ไปชนเฉยๆก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงอายุระหว่าง 18 19 28 29 44 45 46 มีเกณฑ์แต่งงาน บางคนแต่งงานช้าได้นะ 44 45 46 ไม่ต้องกังวลนะคะอาจจะแต่งรอบ2แบบนี้ก็ได้ด้วยนะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานนะคะถ้าไม่ใช่แต่การแต่งงานก็ชีวิตครอบครัวจะมีความสุขมากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น อายุ 40 56 57 58 นะคะในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีเลยทีเดียวไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรทำธุรกิจอะไรทุกอย่างมันจะเป็นเงินเป็นทองคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำถือว่าในเรื่องของฐานะอะไรเงี้ยคุณจะรวยขึ้นมั่นคงมากขึ้นการเงินดีขึ้น เนาะการเงินดีขึ้นอะไรแบบนี้ 37 38 39 53 54 55ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการถูกทิ้งถูกเทถูกให้อยู่โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวหรือการเลิกลาหย่าร้างเป็นต้นได้ด้วยนะคะการมีปัญหาน่ะ นะช่วงอายุระหว่าง37 38 39แล้วก็ช่วงอายุนี่ด้วยนะ34 35 36 50 51 52นะคะ มีเดทเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วล่ะมันจะมีการจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะเป็นการ transfer ก็ได้นะคะเป็นการจบแล้วก็เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างอาจจะลาออกจากงานเลิกกับแฟนเลิกกับสามีแบบนี้ได้ด้วยนะคะ การเปลี่ยนงานก็ได้การย้ายงานก็ได้นะคะ แต่แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะเพราะไพ่ไม้เท้าล้อมรอบเลย นะคะ ซะส่วนใหญ่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการงาน เนาะ การขับรถขับลาต้องระวังด้วยนะคะอย่างที่แม่หมอบอกเนาะ แล้วก็ช่วง 17 27 41 42 43 เป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงที่ถ้าคุณเองเป็นผู้หญิงนะคุณจะเนื้อหอมจะมีคนเข้ามา หยิบยื่นความรักให้กับคุณอะไรแบบนี้ นะคะหยิบยื่นความรักให้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเป็นช่วงที่คุณแพรวๆนะเป็นช่วงที่คุณเจ้าชู้กลุ้มกลิ่มมีเสน่ห์อาจจะไปแจกขนมจีบให้กับชาวบ้านเยอะขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะ อายุ 25 26 นี้ถือว่าดีนะคุณมีเกณฑ์ที่แบบคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาสนับสนุน support คุณให้การช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นช่วงที่คุณชอบทำบุญชอบบริจาคเงินแบบนี้ก็ได้ด้วย นะคะโดยรวมถือว่าดีมากๆอายุ 24 นี่คุณไม่ว่าคุณจะพูดจาอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะการเงินคุณจะดีเนาะแต่เพียงแต่ว่าการเงินอาจจะไม่ได้ได้มาฟูแบบมากๆเป็นหลักแสนหลักล้านแต่ว่าการเงินของคุณจะเข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยนะยิ่งคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับคุณต้องใช้การพูดการประชาสัมพันธ์การสื่อสารแบบนี้ นะคะการเงินของคุณจะดีขึ้นแบบมากๆเลยเนาะ อายุ 20 ถึง 23 เป็นช่วงมีไฟ นะคะเป็นช่วงมีไฟเป็นช่วงอาจจะแบบเพิ่งเรียนจบมาแล้วก็เป็นช่วงเริ่มต้นการทำงานนะคะถ้าใครเรียนจบก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเลยแหละนะคะอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับที่คุณต้อง action มากหน่อยที่คุณต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องใช้ความคล่องแคล่วความว่องไวความรวดเร็วการเจรจาติดต่อสื่อสารแบบนี้นะคะหรือต้องขับรถเป็นเซลล์ก็ได้นะคะคุณอาจจะได้งานเกี่ยวกับพวกนี้ เนาะก็ถือว่า เป็นช่วงที่มีไฟมากแหละในการทำงานนะคะเพราะว่าได้ไพ่ Knight of Wands เนาะเป็นการเริ่มต้นชีวิตของการทำงานที่ดีมากๆเลยทีเดียว ดูโดยรวมๆแล้วเนี่ยดวงของชาวราศีเมถุนครึ่งปีแรกแม่หมอมองว่าโดยรวมค่อนข้างที่จะดีนะคะเพียงแต่ว่าตัวคุณเองสำหรับบางคนนะขังตัวเองอยู่ใน comfort zone เนาะเพราะฉะนั้นน่ะเปิดตัวเองออกมาไม่ต้องกลัวนะคะกล้าออกมาเผชิญอะไรที่มันจบแล้วให้มันผ่านไปมีเกณฑ์ในเรื่องของจบแล้วก็ เริ่มต้นหรือว่ามองในสิ่งที่มันดีๆนะคะที่มันอยู่รายรอบตัวคุณอะแม่หมอมองว่ามีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะมีทั้งเงินมีทั้งงานการเจรจาการติดต่อความสุขในครอบครัวนะคะเพียงแต่ว่าในใจของคุณน่ะมันยังมี เหมือนคนมีปมหรือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอะนะคะที่ทำให้คุณมันฝังอยู่ในใจเนาะมันฝังอยู่ในใจมันเลยทำให้รู้สึกว่าในใจไม่ค่อยเปิดหรือว่าปิดกั้นตัวเองอะไรแบบเนี้ย ปิดกั้นตัวเองนะคะ ในเรื่องความรักสำหรับคนโสดก็มีคนจะเข้ามาด้วยนะคนคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก็ได้นะคะ เนี่ยมีเกณฑ์ที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมาก็ได้ นะคะหรือคนที่เคยแบบจบกับความรักไปแล้วแบบเนี้ยนะ หรือคนที่เคยเลิกกันมีเกณฑ์การกลับมาขอโอกาส การกลับมาขอโอกาสใหม่นะคะคนที่เลิกลากันไปแล้วนะคะคนโสดแบบเนี้ย นะโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ